ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชาวอิตาเลียนระบุ แมนซิตี้กับไลป์ซิกเกิดปัญหาในการเจรจาขั้นสุดท้ายเรื่องดีลของยอสโก้ กวาร์ดิโอล เกิดปัญหาระหว่างการเจรจาขั้นสุดท้ายระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแอร์เบ ไลป์ซิกในเรื่องการย้ายทีมของยอสโก้ กวาร์ดิโอล จนทำให้เกิดการชะงักในดีลนี้ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดัง กวาร์ดิโอลตกเป็นข่าวกับแมนซิตี้อย่างหนักตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา หลังจากที่เรือใบสีฟ้ากำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กชั้นยอดมาเสริมทัพ ซึ่งกวาร์ดิโอลทำผลงานได้โดดเด่นมาพักใหญ่ ไม่ว่าจะทั้งกับระดับสโมสรและกับทีมชาติโครเอเชีย ทั้งนี้ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าทุกฝ่ายบรรลุข้อตกลงแบบปากเปล่าได้แล้วจนทำให้ดูเหมือนว่ากวาร์ดิโอลกำลังจะได้ย้ายไปเป็นลูกทีมคนใหม่ของเป๊ป กวาร์ดิโอลา แต่ล่าสุดโรมาโน่บอกว่ามันเกิดความตึงเครียดระหว่างทั้งสองทีมในการเจรจาขั้นสุดท้าย จนทำให้ไลป์ซิกไม่อนุญาตให้กวาร์ดิโอลทำการตรวจร่างกายกับแมนซิตี้ ทั้งที่ตอนแรกกำหนดคิวกันเอาไว้แล้วว่าจะทำการตรวจร่างกายในวันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคมนี้ ตามเวลาท้องถิ่น ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าอะไรเป็นต้นเหตุสำหรับเรื่องในครั้งนี้ โดยโรมาโน่บอกเพียงว่าปัญหาระหว่างทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นหลังจากข่าวลือการย้ายทีมของกวาร์ดิโอลหลุดออกมา แต่เหยี่ยวข่าวชาวอิตาเลียนเสริมว่าดีลนี้ยังไม่ล่มลงแต่อย่างใด แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ